ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ 23% จาก 100% เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด Subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า 30% เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็คลิปนี้นะครับมาทำการสรุปทุกสิ่งทุกอย่างให้แล้วกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างที่เข้ามาใหม่หลังการอัปเดตในวันนี้นะครับก็อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าวันนี้เป็นวันพฤหัสทุกคนมีการปิดอัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับตั้งแต่9โมงเช้าที่ผ่านมาครับผมแล้วก็ตอนนี้คนหรือว่าณปัจจุบันหรือล่าสุดนะครับตัวเกมก็มีการเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการทุกคนหรือว่าเกมเปิดให้เล่นตามปกติเลยนะครับก็มีอะไรที่เข้ามาใหม่เยอะแยะมากมายครับรวมไปทั้งแพ็คของ Epic Big Time คนหรือว่าการ์ดของ Epic นะครับก็เป็นการ์ดของหงแดงลิเวอร์พูลแล้วผมก็รับชมคลิปกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็น3ตำนานของหงแดงลิเวอร์พูลที่ถูกเพิ่มเข้ามาหลังการอัปเดตในวันนี้หรือว่าสัปดาห์นี้ทุกคนมีมาทั้งหมด3คนเลยด้วยกันนะครับแล้วก็ในส่วนของอย่างอื่นก็มารับชมกันเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างที่เข้ามาหลังการอัปเดตในวันนี้นะครับ เริ่มที่อย่างแรกทุกคนสิ่งที่เราต้องเจอทุกวันคือในส่วนของล็อกอินโบนัสนะครับวันนี้ก็ย้ำทุกคลิปอยู่แล้วนะครับสำหรับการล็อกอินครบ7วันทุกคนรับไป 60,000 GP แล้วก็50 eFootball Coin หรือว่า50ทองนะครับ และต่อมาเป็นในส่วนของ Special Login Bonus นะครับก็สำหรับแคมเปญที่แล้วเป็นการแจกทองฟรีทุกคนแต่ว่าสำหรับแคมเปญนี้นะครับเป็นการแจกฟรีเงิน GP แบบล้วนๆทุกคนรวมทั้งหมดก็คือ 140,000 GP เลยด้วยกันนะครับก็เป็นการล็อกอินเข้าทุกวันก็คือรับฟรีไปทุกวันนั่นเองครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของแพ็คนักเตะกันบ้างทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับมีเพิ่มเข้ามาถึง3แพ็คเลยด้วยกันทุกคนแล้วก็มีเพิ่มเติมก็คือวันจันทร์อีก1แพ็คนะครับก็มีแพ็คไหนกันบ้างเรามารับชมกันเลยเลยกันนะครับ สำหรับแพ็คแรกเป็นแพ็คของหงแดงลิเวอร์พูลอย่างที่บอกไปคนก็คือคลิป ของการโปรโมทเมื่อกี้นะคนมีมาทั้งหมด3คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยสตีเฟนเจอราร์ดทุกคนมาตำแหน่งของกองกลาง CMF นะครับ ค่าพลังเวตันอยู่ที่98ไม่รวม boost ทุกคนก็ถ้า boost จะอยู่ที่ประมาณ100นี่นะครับต่อมาเป็นในส่วนของเฟร์นันโด ตอเรสกับชาเบีย อลอนโซทุกคนมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าเลยก็กองกลางตัวรับ DMF นะครับมาในเวอร์ชันของการ์ด Epic การ์ดเขียวทุกคนก็สลับตอเรสนะครับค่าพลังเวตันอยู่ที่96ไม่รวม boost ทุกคนเลยก็ชาเบีย อลอนโซก็96ไม่รวม boost เช่นกันนะครับ ก็อยากได้ใครกันบ้างหรือเล็งใครไว้บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับแพ็คตำนานของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ก็คอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับสำหรับ3ตำนานของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ และต่อมาแพ็คที่2คือแพ็ค Epic ของ Japan ทุกคนหรือว่าแพ็คตำนานของญี่ปุ่นนะครับมีมาทั้งหมด3คนเช่นกันนะทุกคนนำทัพโดยทาเคฟุสะคุโบะครับทุกคนนากามูระนะครับแล้วก็ซาโตะทุกคนมีทั้งหมด3คนตามนี้เลยนะครับสำหรับแพ็ค Epic การ์ดเขียวของญี่ปุ่นหรือว่าทีมชาติญี่ปุ่นนะทุกคนก็เล็งใครไว้บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และต่อมาสุดเซอร์ไพรส์ตามที่คาดการไว้เป๊ะๆก็คือแพ็คของ Player of the Week นะทุกคน ในภาพหน้าปกนี้นะครับนำทัพโดยคริสเตียโนโรนัลโดทุกคนเดแคนไรท์และก็สกอตแม็กโทมิเน่ครับทุกคน ก็มีมาทั้งหมด 11 คนเลยด้วยกันนะครับ ก็ตรงตามที่คาดการเกือบทุกคนเลยด้วยกันนะครับ นำทัพโดยคริสเตียโนโรนัลโดจากโปรตุเกสครับทุกคน ต่อมาเป็นในส่วนของ ตำแหน่งปีกซ้ายนะครับค่าพลังตันอยู่ที่ 94 นะครับ ต่อมาเป็นเดแคนไรท์ทุกคนกองกลางตัวรับของทีมชาติอังกฤษนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของชาร์ลอตเทอร์เบกครับทุกคนเซนเตอร์แบ็กของทีมชาติเยอรมันนะครับ คนต่อมาเป็นโคนาเต้จากฝรั่งเศสทุกคนดานี่โอโมจากสเปนนะครับ โรเมลูลูกากูจากเบลเยียมทุกคนมาเซลซาบิเซอร์จากออสเตรเลียนะครับ สกอตแม็กโทมิเนจากทีมชาติสกอตแลนด์ทุกคนแดนนี่วอร์ดจากทีมชาติเวลส์นะครับปิดท้ายด้วยกองหลังเซนเตอร์แบ็กอีก 1 คนนะครับ ก็มีมาทั้งหมด 11 คนตามนี้เลยนะครับสำหรับแพ็คของ Player of the Week ของทีมชาตินะทุกคน ตรงตามที่คาดการไว้หลายคนเลยด้วยกันนะครับ ก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยครับ ก็ หลายคนคงน่าจะอยากได้คริสเตียโนโรนัลโดทุกคนเพราะว่าเป็น ฟีเจอร์เวอร์ชันแรกหรือว่า Player of the Week เวอร์ชันแรกของ eFootball 2023 เลยด้วยกันนะครับ ก็เปิดได้ทั้งหมด 3 ครั้งแล้วกันแล้วก็มีการเปิดฟรีด้วย 1 ครั้งทุกคนก็อยากได้ใครกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คของ Player of the Week สัปดาห์นี้คนหรือว่าสัปดาห์ล่าสุดนั่นเองนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาเลยทุกคนว่าอยากได้ใครกันบ้างนะครับ และต่อมาคือในส่วนของแพ็ควันจันทร์ทุกคนมีเพิ่มเข้ามา 1 แพ็คก็คือแพ็คของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกคน comeback เข้าสู่เกมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็นำทัพโดยเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ทุกคนตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับต่อมาเป็นโรดี้ตำแหน่งของกองกลางตัวรับนะครับ คนต่อมาคนที่ 3 เป็นโรเบนดิอาสทุกคนมาตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CB นะครับผมแล้วก็เบอร์นาโดซิลวามาตำแหน่งของกองกลางตัวรุกหรือว่า AMF นะครับ และต่อมาคนที่ 5 เป็นอิลคายกุนโดกันทุกคนมาตำแหน่งของกองกลาง CMF นะครับผมก็ ค่าพลังเวท1อยู่ที่ 83 นะครับต่อมาเป็นจอห์นสโตนตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CB คนปิดท้ายด้วย แจ็คกิลิตและอาคันยี่นะครับอันนี้คือแปดนักเตะที่ถูกเพิ่มเข้ามาในวันจันทร์สำหรับแพ็คของ Club Selection Manchester City ทุกคนก็อยากได้ใครกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับหลายคนคงน่าจะเล็งไปที่เออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นะทุกคนเพราะว่า comeback เข้าสู่เกมอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเวอร์ชันของ ฟีเจอร์ของ Club Selection นะครับเจอกันแน่นอนสำหรับวันจันทร์ทุกคนสำหรับแพ็คนี้ทุกคนก็มาดูในส่วนของอีเวนต์กันบ้างแล้วกันนะครับ เริ่มที่ในส่วนของแคมเปญใหม่กันก่อนทุกคนก็คือแคมเปญของ April Campaign Underway นะทุกคนมีการแจกฟรีทั้งหมด 3 อย่างเลยด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือ Special Login Bonus นะครับอย่างที่บอกไปก็คือมีการแจกฟรีเป็น 140,000 GP เลยด้วยกันนะครับ ต่อมาเป็น Challenge Event ทุกคนมีการแจกฟรี 40,000 GP แล้วก็ 50 ทองหรือว่า 50 eFootball Coin นี่นะครับ และต่อมาในส่วนของอีเวนต์ก็มีการเปลี่ยนแปลง 2 อีเวนต์เลยด้วยกันทุกคนสำหรับอีเวนต์การแจกฟรีแล้วก็อีเวนต์ที่มีการเปลี่ยนแปลงในวันนี้นะครับก็มีทั้งการเปิดแพ็คฟรีแล้วก็การแจกทองกันเหมือนเดิมทุกคนก็คือสำหรับอีเวนต์แรกนะครับเป็นอีเวนต์ของ ทัวร์อีเวนต์ของ English League คนหรือว่า Premier League นะครับก็มีการแจกฟรีไอเทม Change Deal นะทุกคน การเปิดแพ็คฟรี1ครั้งนะทุกคนก็คือแพ็คของ Player of the Week เมื่อกี้นะครับที่มีคริสเตียโนโรนัลโดด้วยนะทุกคนก็ เปิดฟรีอยากได้ใครกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาก็คือ Challenge Event ของ English League คนหรือว่า Challenge Event ของ Premier League นะครับรอบนี้ก็เป็นรูปของ Manchester United นะทุกคนนำทัพโดยแอนโทนีทุกคนราฟาเอลวารานและก็อารอนวานบิสซาก้านะครับก็แจกฟรี 50 ทองกันเหมือนเดิมทุกคนก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้นะครับสำหรับสิ่งที่เข้ามาใหม่ทั้งหมดในวันนี้คนและก็แพ็คนักเตะเพิ่มเติมในวันจันทร์นะครับ ก็ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยกันทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมด้วยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า 30% เลยนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
It forward.